เรื่องมันมีอยู่ว่าอยากกินขนมญี่ปุ่น
นั่นคือขนม bonbon สุดฮิตจากญี่ปุ่นที่แบบหายากมาก ได้มาแล้วมาดูกันว่าเกดได้ตัวไหนมา นี่เต็มลังแบบนี้เลยจะบอกว่าขนม bonbon นะเป็นลูกอมที่มันมีไส้ที่ฮิตมากๆในญี่ปุ่นตอนนี้แม้แต่คนญี่ปุ่นก็หากินหาซื้อไม่ได้นะทุกคนมาดูกันว่ากล่องแรกของเกดได้อะไรมาแรกเป็นอันที่หายากมากๆเกดเชื่อว่าทุกคนอยากดูมากๆถ้าใครอยากดูอันไหนก่อนเป็นอันแรกก็เมนมาบอกนะทุกคนเห็นยังคุณคุณยังทำทำทำเกดบอกเลยว่าเป็นขนมที่แตกยากมากๆต้องห่อแบบหนามากๆทุกคนใครอยากดูอันนี้มาก เกดอยากดูมากและเกดก็อยากกินมากเกดอยากถ่ายด้วยทุกคน มันหายากมากกล่องนี้แพงมากนี่อันนี้คือกล่องที่หนึ่งต่อไปอันนี้นะมันจะเป็นแบบว่ามีสองสีซึ่งเกดอะซื้อมาสองสีเลยทุกคนเห็นปะว่าแบบห่อมาสุดๆเลยอันนี้คือเพื่อนคนญี่ปุ่นห่อให้นะเพราะว่าขนมมันแตกง่ายมากคือกระท้อนิดเดียวแตกแล้ว น่ารักมากนี่อันนี้ก็เป็น bonbon เหมือนกันนะทุกคนซึ่งเขาจะมีเป็นเซตเดี๋ยวแกะอีกอันหนึ่งแป๊บ นี่แหละนี่แหละที่อยากได้เฮ้ยกระป๋องจริงมันใหญ่กว่าที่เกดคิดอยู่นะเนี่ยน่ารักมากข้างในเป็นขนม ต่อไปอะไร ก็เป็นอีกอันนึงที่เกดเชื่อว่าคนตามหาแบบสุดๆเลยตามหาไม่ได้เลยตามหายากมากทุกคน นี่อ้าวแกะไม่ออกแป๊บหนึ่งนะ อันเนี้ยทุกคนเกดเห็นคนญี่ปุ่นอะแม้แต่คนญี่ปุ่นยังหาไม่ได้เลยนะสิ่งนี้ทุกคน ที่สุดแล้วในวันนี้ ซื้อบอนบอนครั้งนี้เจ็บหนักมากทุกคนเพราะว่าราคาแรงพุงลากมูกนะทุกคนเกดต้องยอมจ่ายเพราะว่าเกดไม่สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดในญี่ปุ่นทั่วไปก็เลยต้องแบบไปซื้อออนไลน์ตามเว็บที่แบบเขาอัพราคาเยอะๆแบบขายแพงๆเลยนี่ทุกคน ได้อันนี้มาอันนี้ก็หายากเหมือนกันเกดซื้อมาเป็นเซตเลยนะเพราะว่าไหนๆจ่ายตังค์แล้วก็ซื้อทีเดียวทุกคนใครอยากดูอันไหนเม้นมาบอกเลยนะนี่มีหลายอันมากๆนี่อันนี้คือแบบว้าวมากเกดดีใจมากที่ได้อันนี้มาแล้วก็อันนี้ก็ น่ากินเหมือนกันใครอยากดูอันไหนเม้นมาทุกคนตอนนี้เต็มไปด้วย bonbon เลยดีใจมาก